อ่าเป็นจังหวะแล้วก็เอ่อจังหวะในการออกงานด้วยนานๆใช่นานๆที่โอยงงเป็นไงเป็นไงบ้างคะกับเป็นไงบ้างค่ะงานใช่ไหมคะดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อช่วงเวลามันเหมือนแบบเอ่อหลังจากโควิดใช่ป่ะแล้วเราก็คือได้จริงๆอ่ะแพลนของการเปิดตัวก็คือจะเป็นแพลนตั้งแต่ต้นๆปีแล้วแหละแต่ว่าตอนเนี้ย มันกลายมาเป็นแบบตอนนี้หมดเลยนะคะก็คือติดติดกันหมดเลยเลยแต่ช่วงที่ผ่านมาคือได้พักอยู่บ้านหรือยังไงไหมคะช่วงที่แบบโควิดจันถึงอาทิตย์ปิดไปเรื่องหนึ่งค่ะแล้วก็ถ่ายอีกเรื่องจริงๆก็คือช่วงโควิดเราก็หยุดไปแป๊บนึงเนาะครั้งที่สองแต่ว่าครั้งนี้ก็คือยังถ่ายละครอยู่แล้วก็กลับมาถ่ายแบบปกติอัค่ะแต่ว่าก็จะมีมาตรการในการแบบเซฟด้วยอะไรเงี้ยทตัวเราเองมีละแวงอะไรใดๆไหมคะไม่ระแวงระแวงไม่มีงานมากกว่าใช่มากกว่า Okay. ถามพี่จอยมียเรื่องค่ะอันไหนเหรอเป็นมย์เป็นส <คน S 2> าวาอักษรย่อนางเอกพร้าะวงล่าง,อ,งาอะไรเงี้ยคนก็พุ่งไปเป็นกี้ใช่ไหมพอก็ออก็เนี่แหละพิ่งบอกมาอยู่ขายช่วงล่างหรอไม่ใช่เราหรอกเนาะ <laughs> ไม่น่าจะได้ขายอะค่ะค่ะอาจจะขายผิวมากกว่าตางนี้นะคะขายอะไรที่เป็นแบบช่วงขาอะไรเงี้ยวันนี้ขายขาขายผิวขายช่วงล่างไม่น่าขายเพราะว่า เวลาของตัวเองก็คือไม่ไม่ได้ไปไปอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็อาจจะเป็นข่าวที่ต้องต้องสื่อกันจริงๆว่าเป็นใครแต่ส่วนเรา<พ>อ่ะไม่มีพอได้ยินข่าวทํานองนี้มาไหมคะเพราะว่าเออหลายคนก็ตีความไปว่าพอแล้วก็นึกถึงเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก่อนหน้าน,นี้ก็มีนางเอกลูกครึ่งก็คือเราอยู่แล้ว <laughs> <laughs> ที่ป่านหน้าเค้งยุนพีอะ ก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเราเอ,อ,อันนั้นก็เป็นข่าวเราอันนั้นนะ่ะคือข่าวเราจริงๆแต่ว่าเราไม่ได้ปาหน้าเค้กไข่อ,อ,อันนั้นคือเราเราเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยนางเอกพอ,อ,อก็พุ่งมาเด็นมาที่เราแต่ไม่ใช่เรานะออบอกได้ว่าไม่ใช่เราจริงๆหน่อยัหมคะด้วยความที่ข่าวมันค่อนข้างจะเสียหายด้วยแดงดูกเลยไม่ไม่ชิวแล้วมัง้งเราเจอกันทุกรุ่นแล้วมัง้ง <laughs> <laughs> พวกเราอะค่ะก็คือก็คือชี้แจงไปแหละออใคร ก็คงไม่มีใครอยากจะให้เป็นนางเอกช่วงล่างเหรอาเพราะว่าจริงๆช่วงอื่นก็ยังดีกว่าช่วงล่างเนาะก็แต่ถ้าเป็นนางเอกคนอื่นที่เขาต้องช่วงล่างหรืออะไรเงี้ยก็ก็เป็นบาราของเขาละกันเราเราจดตัวเราไม่มีค่ะจะแบบเอาผิดคนที่คิดว่าเป็นเราหรือปล่อยเขาไม่ไม่ไมเพราะว่าอยู่มาตั้งนานแล้วแหละก็คือเป็นข่าวก็คือเข้าใจแหละก็ถ้าไม่ใช่ก็ชี้แจงไปน้อยไมคะหรือเซเียไมแบบโดนมองเออไม่น่าจะเจออะไรที่แบบ ข่าวล้อมผ่านหนาวมาเยอะแล้วแหละแล้วก็ข่าวนี้ก็คือถือว่าแบบเบย์เบยเบเบเหมือนเป็นช่วงที่กลับมาเจอมาริสข่าวอีกรอบหนึ่งนะแบบงานก็เยอะข่าวก็เยอะตามมันมาตามมันมาตามกระแสช่วงนี้ข่าวแรงหลายคนเนาะเราก็อาจจะเป็นแบบเข้ามาเพราะว่าหายไปนานก็เขาก็คิดถึงก็ยังดีกว่าไม่คิดถึงเนาะนางเอกพออะไรคะอะไรคะนางเอกพอก็อาจจะเป็นแบบอ่ะพุ่งไปเดมาที่เรา ก็ถ้าเกิดใครพออีกตอนนี้ก็ต้องโดนนะก็ต้องมุ่งไปด้วยก็นะคะเราข้ามพวกคอมเมนต์แย่ๆอย่างเงี้ยมายังไงบ้างคะแบบว่าอ่านมันไหมหรือว่าปล่อยมันไปปล่อยค่ะแต่ว่าบางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะฟีดบางทีตอนนี้มันขึ้นมาเร็วมากนะคะพวกฟีดข่าวเราก็กดเข้าไปบางทีก็กดบ้างไม่กดบ้างแต่ว่าถ้าเป็นเราบางทีก็อาจจะเอ่อ เลือกเลือกดูบ้างแล้วไม่เลือกดูบ้างบางทีเนกาทถิบ้างก็อ่านไปก็แต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรสตรองและอยู่นะอยู่น่ะใช่ใช่ใช่อ่านเรื่องราวดีๆของเพื่อนสาวอย่างหยาค่ะได้คุยกันไหคะตั้งแต่ขอแต่งงานดีใจด้วยตอนนั้นคือพอทิ้งจะทราบแล้วก็หนูดีใจมากเลยนะไม่หนูดีใจจริงๆเพราะว่าไปแล้วหนึ่งเขานำไปแล้วหนึ่งคือคือคือมันเหมือน เราเติบโตมาด้วยกัน3มคนนะคะหยาดขวัญพ<ม>ิงกี้แล้วในในสถานะที่เพื่อนได้ได้มีความสุขได้ไปมีครอบครัวแล้วเนี่ยในฐานะเพื่อนสนิทต,ตั้งแต่เด็กเราก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็อย่างที่บอกกันว่าวัยอย่างเราเนี่ยคนจะแต่งงานมีลูกกันได้แล้วนะคะ<ม>ก็ทุกคนก็จะมาถามว่า เมื่อไหร่จะเป็นเราบ้างอะไรเงี้ยเราก็บอกว่านําไปเลยเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับหยาดค่ะก็ตอนนี้หยาดก็น่าจะเร่งถ่ายละครแล้วก็ทำทำ,ทำเขาเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมงานเลยอยค่ะเพื่อนเพื่อนก็คือนาไปสองเลยน้องด้วยโอ้โหใช่ก็ <laughs> ก็ดีใจอะเราก็รู้สึกว่าเอา่อความ การเต,ติบโตมาในในวงการบันเทิงสําหรับหยาดและกี้แล้วขวัญเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเฝ้าเห็นการเต,ติบโตของสองสามคนนี้นะคะ<อ>ก็ยินดีกับทั้งทั้งหยาดและน้องขวัญน,นะถ้าน้องขวัญในอนาคตมีแฟนแล้วก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเห็นน้องมีความสุขเหนะ็นห<อ>ยาดมีความสุขจริงจริงไม่ได้เจอเจอกับแฟนของหยาดอะไรมาต้นนะอ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้เจอเป็นแบบ แบบคุยกันนะคะแต่ว่าเห็นในรูปเห็นในรูปแล, guess, แล้วก็แล้วก็ linking, way, lados, ดีใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจริงๆแล้วก็ถือว่าวัยอย่างเราก็ควรจะมีรูปได้ที้จริงคือทราบมาก่อนที่เขาจะขอหรือว่าอะไรอย่างี้ไม่ทราบเลยพร้อมกันพร้อมกันกับทุกคนค่ะก็ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็กดส่งไปหาเพื่อน วันนี้ยังไม่อ่านเลยน่าจะมีคนส่งไปหาเขาเยอะมากอะค่ะแต่ว่าก็ก็ฝากไปบอกคุณแม่เขาด้วยว่าแบบเออคุยคุยกับแม่เขาก็บอกฝากบอกหยาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงจริงก่อนหน้าไม่เคยคุยแบบอัปเดตความงงความรักอะไรกับเขาไหมคะก็ก็ส่วนใหญ่หยาดกีกี้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องความรักมากอะค่ะเจอกันก็คือนานๆทีแต่ว่าพอเจอกันก็คือจะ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 ไม่ค่อยได้คุยเรื่องรักแต่ว่าหยากเขาจะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทเขาอะค่ะก็ก็จะมีการพบปะของเขากลุ่มเขาจะแบบแหงเอาด้วยกัน แต่ว่ากับกีเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้แหงงานกันบ่อยมากเจอกันก็ยังสนิทสนมอะไรกันสนิทสนิทสนิทค่ะก็ก็ดีดีด้วยนะเพื่อนขอให้มีความสุขมากๆนะราแลเราแเรากเนะไไม่รีบอ่ะรีบไหมอ่ะไม่รีบไม่รีบไม่รีบนะแล้วก็ไอดอลเราก็มีทั้งหลายคนที่40แล้วเขาก็ ก็ยังแฮปปี้ได้อะค่ะหลายคนนะที่ยังไม่ได้มีลูกยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็อาจจะเป็นโลกของคนที่ที่ทำงานแล้วก็มีความสุขแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นอาจจะเป็นทางเดินของเราอะค่ะอีกแบบหนึ่งไม่ได้เขียกับชีวิตแต่งงานใช่ไหมไม่เข็ดหรอกค่ะแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดคนได้แต่งงานแล้วแล้วก็ผิดหวังเรื่องความรักในในในความการแต่งงานก็จะมีมุมมองหรือว่าทัศนคติในชีวิตอีกแบบหนึ่งมีหนุ่มๆเข้ามาเยอะถามว่ามีไหม มีบ้างค่ะแต่บอกว่าไม่มีก็ไม่ได้น้อเด็กใครเยอะไหมคะไม่ใคร่เลยเผินจังเลยพิเศษพิเศษสุดเลยก็มีใช่ไหมอะไรนะที่คศษแบบดัมเบลยังยังยังไม่มีค่ะเป็นเราเลือกได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่ามันจะต้องมคิดเยอะในด้านไหนบ้างเราแบบสมมติจะเปิดใจกับรักครั้งใหม่หรือจะมีครอบครัวใหม่อืมส่วนตัวนะถ้าเกิดอยากจะมีใครแล้วก็เปิดตัวเลยเนี่ยก็ก็อาจจะเป็น แบบหยาดไปเลยก็ได้วันหนึ่งก็อาจจะแบบวันหนึ่งไปเลยแล้วก็มีความสุขแบบเป็นเป็นครอบครัวเลยนะคะถ้าถ้ามันมีนะแต่ถ้าวันนี้บอกได้เลยว่าอย,อยัาง ยังสนุกกับความเป็นแบบนี้อยู่ยังไม่ใช่ไม่ใช่สนุกความแบบนี้มีความสุขกับกับการได้ได้ทำงานแล้วก็เป็นโสดแแบบสบายใจกับการอยู่คนเดียวสบายใจกับการอยู่คนเดียวค่ะแล้วก็แล้วก็เราก็รู้สึกว่ามีความธรรมดาความธรรมชาติในแบบของเราที่ที่ที่ไม่ต้องไม่ต้องไปโฟกัสหรือว่าไปยึดติดกับใครคือถ้าสมมติเปิดตัวก็คือ มีน้องค่ะอะยรอยาีอย่าง <laughs> ยังยังยังก็ก็ก็วันหนึ่งละคะ่ะถ้ามีนะแต่วันนี้เราเราบอกได้เลยว่าทุกคนก็จะรู้ว่าเราทำงานหนะักโอเคค่ะ